ครับก็ <laughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ OMG 2นะครับตอนนี้ก็ เป็นเวลา 5 ทุ่ม 48 5 ทุ่ม 50นะครับอัดคลิปดึกทุกคืนเลยไม่รู้เป็นอะไรวันไหนที่อัดคลิปเร็วเนี่ยวันนั้นฝนตกนะฮะ แต่วันนี้ก็เหมือนจะตกอยู่นะลมแรงแล้วก็มีเมฆครึ้มด้วย แต่น่าจะดึกๆนะครับแต่เที่ยงคืนเนี่ยมันก็ดึกแล้วทำไมมันยังไม่ตก แหม ขอให้ตกดันไม่ตกนะฮะโอเคนะครับก็ <coughs> เมื่อคืนเราคุยกันถึงเรื่อง การทำเครื่องประดับ ทำอุปกรณ์ทองนะครับแต่ว่า เราไม่ได้คุยในส่วนของ การหาวัตถุดิบมาทำของทองนะครับว่า หาจากไหนนะครับซึ่งผมก็กราบขออภัยจริงๆพอพูดถึง อุปกรณ์ทองประดับทองแล้วก็สรรพ้องอุปกรณ์เสร็จก็ ไป PVP ต่อเลยนะครับลืมจริงๆนะฮะลืมว่าต้อง บอกแหล่งที่มาของวัตถุดิบด้วยนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูที่เกียงอุยกันก่อนตัวที่ โหดที่สุดในทีมผมนะครับเดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง <coughs> ไม่ไหวนะฮะ <coughs> เอาโอเคเริ่มกันที่อย่างแรกก็คือเครื่องประดับนะครับ การที่จะทำทองได้เนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งก็คือเครื่องประดับเนี่ย ต้องถึงเลเวล115นะครับ เครื่องประดับต้องเลเวล115แล้วก็ต้องทำแดงด้วยนะครับต้องทำขึ้นสีแดงแล้วก็ต้องอัพเลเวลให้ถึง115นะครับแต่ผมมั่นใจว่า ถ้าเกิดเป็นตัวแบกหรือตัวที่เก่งที่สุดในทีมท่านผู้ชมยังไงมันต้องมีแบบนี้อยู่แล้วก็คือ ประดับ3ดาวสัตว์เลี้ยง5ดาวอุปกรณ์3ดาวยังไงมันต้องมีแน่ๆถ้าเกิดเป็นตัวแบกนะครับต้องมีแน่นอน <coughs> ในส่วนของการเลื่อนขั้นก็เราคุยกันแล้วก็คือการเพิ่มจากส้มขึ้นมาแดงแล้วก็ เป็นการเพิ่มดาวนะครับเป็นการเพิ่มดาวนะ ต่อไปมาดูในส่วนของการอัพทองนะครับการอัพทองเนี่ยก็คล้ายๆกับอุปกรณ์ ก็คือการ ผมขอเรียกว่า ขั้น อัพทองขั้น1แล้วกันนะครับก็คือมันจะแบ่งเป็นทองขั้น1ระดับ1ทองขั้น1ระดับ2อะไรอย่างนี้นะครับขั้น1ก็คือก้อนทางด้านซ้ายมือตรงนี้อันนี้คือพรสวรรค์1ก็คือขั้นที่1นะครับอันนี้คือขั้น2อันนี้คือขั้นที่3นะครับ โอเค ณตอนนี้ ประดับโจมตีของเกียงอุยเนี่ยสายไฟกรงเล็บเนี่ยของผมอยู่ที่ทองขั้น0ระดับ5ก็คือผม อัพไประดับที่5แล้วแต่ว่าขั้นใหญ่อะไอตัวขั้นใหญ่ยังไม่ถึงขั้น1แต่ไอตัวขั้นเล็กถึงขั้นที่5นะครับ ผมต้องอัพอีก3ครั้งก็คือขั้นที่6ขั้นที่7แล้วก็ขั้นที่8นะครับผมต้องอัพอีก3ขั้นถึงจะไปถึง1ขั้นใหญ่ก็คือเป็นทองขั้นที่1นะครับตอนนี้ผมยังอยู่แค่ ถ้าพูดเป็นหลักทศนิยมนะก็คือผมณตอนนี้ ตัวเลขยังเป็น 0.5 ยังไม่ถึง1นะครับตอนนี้ผมยังเป็นแค่ 0.5 อยู่ยังไม่ถึงขั้นที่1ยังไม่ถึงตัวเลข1ตัวนะยังเป็นตัวเลขทศนิยมอยู่ นะครับ อ่ะเปรียบเทียบง่ายๆนะก็คือที่ผมพูดเมื่อกี้นั่นแหละ1ขั้นใหญ่เนี่ย มันต้องใช้เลขทศนิยม 0.8 นะครับก็คือต้องอัพขั้นเล็กเนี่ย8ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8เราต้องอัพขั้นเล็ก8ครั้งก็คือ 0.8 นะครับพอเราอัพถึง 0.8 แล้วเนี่ยมันก็จะรีไปเป็นเลข1นะครับมันจะรีไปเป็น ขั้นที่1เลข1ใหญ่ ทีเนี้ย ถ้าเกิดเรากดอัพต่อเนี่ยมันก็จะเป็น 1.1 1.2 1.3 1.4 1.5 1.6 และก็ 1.8 พอ 1.8 เสร็จแล้วมันก็จะเป็นเลข2นะครับเป็นขั้น2ใหญ่ละเป็นขั้น2แล้วนะ พอเราอัพขั้น2ต่อก็จะเป็น2ขั้น1 2.2 2.3 จนถึง 2.8 วนลูปประมาณ3ขั้นนะฮะ พอถึง 2.8 แล้วเนี่ยก็จะเป็นเลข3ซึ่งการอุปกรณ์ทองนะครับอุปกรณ์ทองประดับทองสมบัติทอง สมบัติจะไม่พูดอุปกรณ์ทองกับประดับทองเนี่ยมันจะอยู่แค่3ขั้นใหญ่เท่านั้น นะครับยังไม่ถึงขั้น4ขั้น5นะเพราะว่าขนาดขุนพลทองขุนพลทองเข้มก็ยังอัพได้แค่3ขั้นใหญ่เท่านั้นเอง นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะอัพ เราจะหาของมาอัพจากไหนเราจะหาของจากไหนมาอัพ ก็คือนี่เห็นไหมไอ้ม้าศึกทองเนี่ยก็หาได้จาก dungeon Elite หรือว่าท้ารบที่มันอยู่ในส่วนของรังโจร นะผมพาไปดูนะครับอ่ะเข้าไปที่รังโจรทางด้านซ้ายสุดนะฮะแล้วดูขวาสุดนะครับทดลองรังโจรกดเข้าไป ไอ้ dungeon เนี้ยผมจำไม่ได้ว่ามันปลดล็อกที่เลเวลเท่าไหร่ มันน่าจะปลดล็อกพร้อมกันกับ การทำประดับทองนะครับผมคิดว่าน่าจะปลดล็อกพร้อมกันนะ โอเคนะครับโอเคก็จะ ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม อันนี้จะเป็นม้าศึกนะครับส่วนตัวเนี้ยจะเป็นตรานะครับซึ่ง ท่านผู้ชมอยากจะทำโจมตีก่อนหรืออยากทำป้องกันก่อนก็เลือกเอานะครับก็มีหลายตัวเลยยิ่งด่านสูงมันก็ให้เยอะนะครับเห็นไหม6 6แล้วมา7 7แล้วก็7ต่อไปก็จะเป็น8นะครับก็ แต่ว่า ได้เยอะขึ้น monster มันก็โหดขึ้นมอนก็โหด ทีมเราก็ต้องโหดตามขึ้นไปด้วยนะครับถ้าเกิดเราเล่นทีม3ทีม4แบบที่ผมเล่นแต่ก่อนเนี่ยอาจจะยากแต่ถ้าเกิดเล่นทีม5ทีม6ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะได้ง่ายขึ้นเพราะว่าตัว damage มีมากขึ้น skill จำนวน skill มีมากขึ้น อาจจะเล่นได้ดีขึ้นนะครับเล่นได้ดีขึ้นกว่าทีม4ทีม5แน่นอน นะครับ <coughs> ถ้าเกิดเราเล่นทีม6เนี่ย1ตัว 1-2 ตัวในทีมต้องเก่งที่สุดนะครับ ขุนพลอีก4ตัวไม่เก่งไม่เป็นไรทำไปเรื่อยๆแต่มันก็เก่งแต่หลักๆต้องมี 1-2 ตัวให้มันโหดที่สุดในทีมอย่างเช่นทีมผมก็จะเป็นเกียงอุยพลัง7ล้าน5แล้วก็กวนอูพลังที่จะแตะ4ล้านนะครับประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลย <coughs> โอเค เมื่อกี้เราพูดถึง ในส่วนของการหาวัตถุดิบม้าศึกทองคำตราทองคำ มาเป็นวัตถุดิบในการอัพทองเครื่องประดับนะครับต่อไปเราจะไปคุยกันในส่วนของ อุปกรณ์ นะครับ ซึ่งผมก็ได้พูดคุยไว้แล้วนะฮะระบบอัปเกรดที่ไอ้ถามถึงสันพ้องอะไรอะนะครับแล้วก็การอัพทองนะครับมาก็เหมือนกันนะครับการอัพทองก็เหมือนกับการอัพ ประดับเลยเหมือนกันนะครับแต่ว่า <coughs> การอัพทองอุปกรณ์เนี่ย มันจะใช้แค่เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5มันจะใช้แค่เลขทศนิยม 0.5 นะครับพอเราอัพ ถึงจุด5แล้วเนี่ยก็จะรีมาเป็นเลข1พอเราอัพอีกก็จะเป็น 1.1 1.5 แล้วก็เป็น 2 2.2 2.5 เป็น 3 ก็จะตันที่ 3 ขั้นเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าอนาคตน่าจะถึงขั้นที่ 5 นี่เห็นไหมมันมีอีก 2 จุดที่สามารถวางขั้น 4 ขั้น 5 ได้ที่ผมกำลังติ๊กๆอยู่เนี่ย ผมคิดว่าใช่แน่ๆนะครับคิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ โอเคเราจะหาได้จากไหนนะครับสำหรับวัตถุดิบในการอัพทองอุปกรณ์ กดไปดูมันชื่ออะไรอาวุธทองคำ อาวุธทองคำหมวกทองคำสร้อยทองคำเกราะทองคำ หาจากไหนมันก็บอกอยู่หาจากหอคอยขังมัน ก็ไปกันเลยกดไปเลยนะครับกดไปเลย โอเคข้ามไป ท่านผู้ชมดูตรงซ้ายล่าง มันจะปลดล็อกที่เลเวล115เมื่อคืนผมเล่นถึงเลเวล115มันก็ปลดล็อก dungeon นี้พอดี ตรงซ้ายมือล่างก็คือ ศึกฝึกนรกหรือว่าศูนย์ฝึกนรกนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยอาวุธทองคำนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกราะทองคำนะครับส่วนเนี้ย เป็นสร้อยทองคำ อันนี้ก็น่าจะเป็นหมวกโอเค ต่อไปก็จะเป็น ดาบทองคำ นะครับมันก็แจกแค่นี้แหละ4อย่างแต่ว่า มันจะได้เยอะขึ้นนี่เห็นไหมอันนี้4เองนะครับ อันนี้5อันนี้6อันนี้4อันนี้6อันนี้7อีกนิดนึงก็7นะครับ <laughs> นี่เห็นไหมมันก็จะแจกให้เราเยอะขึ้นแต่ว่าข้อเสียคือด่านมันจะยากขึ้น นะครับด่านจะยากขึ้น เราก็เล่นเท่าที่ได้ ผมก็เล่นมาถึง ตรงไหน ถึงฮองตงนะครับผมมาถึงฮองตงนะเนี่ยเงื่อนไขผ่านด่านตรงขวามือบน ขุนพลห้ามตายเกิน2ตัวนะครับห้ามตายเกิน2ตัวส่วนด่านต่อไปก็คือต่อสู้ผ่านด่านให้ได้โอเคเงื่อนไขมีแค่นั้น อันนี้ก็เหลือเลือดมากกว่าครึ่งหลอดก็คือ 60% นะครับถ้าเกิดขุนพล6ตัวนะครับ ขุนพล6ตัวใช้หลอดเลือดหลอดเดียวกันนะครับหลอดเลือดใหญ่หลอดเดียวนะ ถ้าหลอดเลือดใหญ่อะเหลือ 60% ก็ผ่านด่านถ้าต่ำกว่า 60% ก็ไม่ผ่านก็ต้องเล่นใหม่จนกว่าจะผ่าน นะครับ อ่ะก็หาได้จากนี่แหละศูนย์ฝึกนรกหรือศึกฝึกนรกนะครับก็หาได้จากนี้เลยนะสำหรับอาวุธทองคำแล้วก็พวก เกราะสร้อยหมวกนะครับในส่วนประดับก็หาได้จากลังโจรที่ผมพาไปดูเมื่อกี้แต่ว่าในส่วนสมบัติเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูก่อน คุยให้หมดเลยแล้วกัน ในส่วนของสมบัตินะครับก็ <coughs> เดี๋ยวดูก่อนหาได้จากร้านค้านะครับร้านคุณูปการแล้วก็ร้านข้ามเซิร์ฟร้านคุณูปการคืออะไรก็คือร้านที่มันขายเศษสมบัตินี่เห็นไหม เริ่มมีมาให้ผมซื้อและหินอัพสมบัติทองแต่ว่า ผมยังไม่ถึงขั้นนั้นขนาดทำแดงผมยังไม่ได้ทำเลยแล้วจะเอาทำทองตอนไหน1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ3ขั้นใหญ่8ขั้นเล็ก พูดแบบนี้เลยแล้วกัน3ขั้นใหญ่1 2 3 3ขั้นใหญ่แล้วก็8ขั้นเล็กนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8ขั้นเล็ก1 3ขั้นใหญ่8ขั้นเล็กนะครับ 0.8 แล้วก็เป็น1 1.8 ก็เป็น2 2.8 ก็เป็น3อะไรแบบนี้เลยเหมือนกันเป๊ะเหมือนกันเป๊ะนะครับผมก็งงว่าทำไมอันนึง 0.8 อันนึง 0.5 อันนึงขั้นเล็ก5อันนึงขั้นเล็ก8งงมากทำไมไม่ทำเป็นขั้นเล็ก5ให้มันเหมือนกันหมดเลย TM คิดอะไรอยู่ <laughs> นะครับก็อันนี้ง่ายหน่อยสำหรับการทำสมบัติหรือการหาวัตถุดิบ มาอัพสมบัติทองเนี่ยค่อนข้างง่าย ที่ว่าง่ายไม่ใช่ว่าทำง่ายนะที่ว่าง่ายก็คือมันหาซื้อเอาในร้าน <coughs> ซื้อเอาในร้านคุณูปการ ก็คือร้านที่ขายเศษสมบัตินะครับซื้อเอาในร้านค้านั้นเลย นะแล้วก็ร้านข้ามเซิร์ฟหรือเปล่าอ่ะร้านข้ามเซิร์ฟนะครับโอเคประมาณนี้ ในส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ มาดูสัตว์เลี้ยงอัพทองกันดีกว่า นี่ไหม <coughs> สัตว์เลี้ยงอัพ โอ้ขออภัยนะท่านผู้ชม เป็นอะไรเนี่ย เวลาพูดเยอะแล้วมันแบบนี้แหละ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยผมสามารถกดอัพได้เลยนะ ผมสามารถกดอัพได้แต่ผมไม่กด เพราะว่าอนาคตผมจะไม่เล่น ผมจะไม่เล่นสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นขั้น 18 ซึ่งมันหายาก มันต้องหาจากบาลองผู้พิชิต ซึ่งบาลองผู้พิชิตเนี่ย ครั้งหนึ่งมันให้ประมาณ 30 เศษเท่านั้นเอง นะครับ บาลองผู้พิชิตน่าจะมาอาทิตย์ละครั้ง 2 อาทิตย์ครั้ง ผมก็จำไม่ได้ นะครับ ซึ่งผมไม่เล่นสัตว์เลี้ยงตัวนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่ากดอัพไปหน่อยก็ดี <laughs> โอ้ขายหน้าไหมเนี่ย คือการจะทำทองนะครับ หลักๆการทำทองต้องเวล120นะ สำหรับอัพทองสัตว์เลี้ยงต้องเวล120นะครับ แต่ว่าเครื่องประดับกับอุปกรณ์เนี่ยมันอัพได้เลยนะ ผมเลเวล115ก็อัพได้เลย เดี๋ยวผมไปดู เดี๋ยวผมกดให้ดู มันจะขึ้นว่าวัตถุดิบไม่พอ วัตถุดิบไม่พอนะครับ เห็นไหม ถ้าอัพได้มันจะขึ้นว่าวัตถุดิบไม่พอ แต่ถ้าอัพไม่ได้มันจะขึ้นว่าเลเวล120เหมือนกับเมื่อกี้เลย นี่วัตถุดิบไม่พอนะครับ งงไหมงง ผมก็งงนะฮะ ในส่วนของประดับ สมบัติสิก็ต้อง ทำเป็นสมบัติแดงก่อน แล้วก็ต้อง เวล60ด้วยนะครับ แหมต้องเวล60แล้วกว่าจะทำได้ลากงอกกันพอดี ในส่วนของการอัพทองอาวุธเทพนะครับ มาดูกัน ต้องเวล120นะครับ ต้องเวล120แล้วก็อาวุธเทพถึงระดับที่10เลื่อนขั้นบวก10นะพูดง่ายๆตอนนี้ผมบวก6แล้วก็หนักหนาอยู่นะกว่าจะบวก10ก็ หนักเอาเรื่องอยู่นะครับส่วนเกียงอุ้ยผมเนี่ยผมจะค้างไว้แค่นี้แหละก็คือประดับ3ดาวนะครับประดับแดง3ดาวอุปกรณ์แดง3ดาวส่วนตุงเคล็ดลับก็น่าจะไว้แค่นี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงอนาคตก็จะเปลี่ยนออก ผมจะใช้เป็นตัวนี้แทนก็คือเป็นเนี่ยไอเสือตัวเนี้ย นะครับเจ้าพยัคฆ์ หนานหมานนะครับเพราะว่ามันหาซื้อในร้านค้าสัตว์เลี้ยงได้เลย นะครับ แต่ว่าจะยังไม่ถอดจากกวนอูไปใส่ให้นะเพราะว่า พลังหายแน่ๆนะครับพลังหายแน่นอน นี่เห็นไหม เรามาดูในส่วนของค่าสถานะ สัตว์เลี้ยงผมดีกว่าโจม 5,700 นะครับ โจมเดฟ เท่ากัน 5,700 เลือด 28,000 มาดูที่ตัวแดง 57 กับ 28 นะจำไว้นะอันนี้เป็น 79 กับ 39 นี่เห็นไหมค่าสถานะต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเกียงอุยพลังหายแน่นอนนะครับแต่ว่า พลังหายก็จริง แต่จะไปเสียดายอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> ช่างมันเถอะช่างมันเถอะเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้ก่อน หรือจะรีทิ้งเลยดีวะ รีทิ้งเลยก็ดีมั้ง <laughs> เอาไว้ก่อนแล้วกันค่อยทำทีหลังนะครับโอเคนะท่านผู้ชมก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการ ต่อ EP 2 นะครับ หา ช่องทางการหาวัตถุดิบอัพทองนั่นแหละชื่อคลิปนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ หอคุ้มกันต่อนะครับ ดูหอคุ้มกันต่อดีกว่า หอคุ้มนะ ผมจะดู AB นะ A B C D นะครับ ก็ดู3คู่ซ้ายมือนะครับ แล้วก็3คู่ขวามือไม่รู้ว่าจะคลิปจะยาวไหม แต่เอาแค่3คู่ซ้ายมือก็พอนะครับไม่งั้นคลิปยาวแน่ๆมา ซุนเซ็ก แดงปลุกตื่นนะฮะก็ไปเลยไปก่อนเพื่อนเลยนะครับ ข้อหาเท่เกิน <laughs> ไม่น่าเลย โอเคนะครับรู้สึกว่าทีมง้อจะ ไม่ได้สนใจในส่วนของซุนเซ็กนะครับเพราะว่าเขามีตัวแบก ตัวอื่นที่ดีกว่าก็คือจิวยี่ทองนะครับมีตัวที่ดีกว่า จิวยี่ทองนะ late game นี่น่ากลัวนะครับ เล่น arena เล่นสนามประลองหรือเก่งนะ แต่เวลาเอาไปตีมอนเนี่ยไม่รู้ว่าจะเก่งไหมนะครับแต่คิดว่าค่าสถานะเยอะยังไงมันก็เก่ง <laughs> พูดได้แค่นั้นจริงค่าสถานะเยอะยังไงก็เก่งนะครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับผมจะไปเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงแล้วแหละ นะฮะจะไปเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเกียงอุยนะครับเพราะว่าคือตัว18เนี่ยตัวส้ม18กับส้ม15เนี่ยยังไงส้ม18ก็ต้องดีกว่านะครับแต่อย่าลืมนะครับว่า ขนาดขุนพลตัวส้ม12กับตัวแดง16เนี่ยคนส่วนมากก็ยังเล่นเป็นส้ม12กันอยู่เลยนะครับ นะ สัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันสัตว์เลี้ยงส้ม15ส้ม18เนี่ยมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ นะครับมันก็เล่นได้เหมือนกันนะถ้าไม่ซีเรียสอะไรมากก็เล่นได้นะครับ ก็ลองเปิดใจเล่นดูนะ โอเค นะครับ จิวยี่ถึงคิวของนายแล้ว แล้วก็ฮิวด้วยเต็มหลอดด้วยนะ แหลกกระตุกเลยทีเดียว ก็ฮิวเลือดไม่ได้แรงมากนะครับไม่รู้ว่าทำไมถึงฮิวได้ไม่แรง อาจจะเป็นที่ตัวเลข damage ที่สร้างได้น้อยนะดูจากรูปทรงและทีมซ้ายเนี่ย น่าจะเป็นต่อนะครับเป็นรองสิเป็นรอง ทีมซ้ายเป็นรองพอสมควรเลยในส่วนของ damage แล้วก็ค่าสถานะ ครับ ถ้าเกิดซุนเซ็กไม่ตายนะก็น่าจะ พอสู้ได้ระดับหนึ่งอยู่เพราะว่าตัว damage ส่วนมากก็เอามายืนแถวหน้ากัน นะครับถ้าติดตาบอดในหนึ่ง turn แรกก็ สร้าง damage ไม่ได้นะครับ เสียดายนะซุนเซ็กไม่ได้แจกสถานะก่อนจะตายนะครับแต่นั้นตายก่อนตั้งงั้น โอเคนะฮะ ตอนนี้ทีมขวามือก็ ติดเผาไหม้ไป5ตัวนะครับจากที่ดู ก็ติดไป5ตัวยกเว้นซูมาอี้ทองเข้มที่ไม่ติดนะครับ ดูยังไงว่าเป็นทองเข้มนะครับ คือยังไงดีล่ะผมเล่นเกมนี้เกือบจะทุกวันแล้วผมก็ทำ PVP ทำพาดัวเซิร์ฟทุกครั้ง พอมันเห็นบ่อยๆมันก็ชินตานะท่านผู้ชมเห็นบ่อยมันก็ชินนะครับ อ่ะจิวยี่ซ้ายมือน่าจะ อำลาได้แล้วอำลาวงการได้แล้วเพื่อน อยู่นานมันไม่ดีนะ8 ปีละ อ๋อไม่ใช่มันโยงเข้าการเมืองตลอดเลย นะ สุมาอี้ทองเข้ม นะเพราะว่า skill พรสวรรค์มันเด้งนะครับ อ่ะเตียวเลี้ยวฮะหวดเข้าไปที่ใต้เกี้ยวฮะมันจะเหลืออะไรละ damage ขนาดนั้นนะครับ เนี่ย ตัวแดง16นะครับถ้าเกิดปั้นถึงทองปั้นถึงทองเข้มเนี่ยมันจะโหดนะ ครับยังไงก็โหดนะกล้าพูดเลยว่าโหด แต่ว่า น้อยคนที่จะเล่นเพราะว่า กว่ามันจะเก่ง นะครับกว่าจะหาขุนพลซ้ำกันกว่าจะหาเศษได้แต่ละครั้งเนี่ย ส่วนมากสายฟรีจะเล่นกันแต่สายเติมอย่างเราๆเนี่ยคงไม่ค่อยเล่นแต่ก็เล่นอยู่เล่นเพื่อความสบายใจแล้วก็เผื่ออนาคตนะครับแต่ส่วนตัวผมก็ไม่เผื่อ เล่นตัวส้มไปยาวๆนะ เล่นตัวส้มกันไปยาวๆ แต่ผมก็มี plan ว่าจะเล่นเซิร์ฟใหม่อยู่นะ มีแผนว่าอยากจะไปเล่นเซิร์ฟใหม่อยู่นะครับจะได้แบบ ยังไงดีล่ะ จะได้เริ่มต้นใหม่ได้ง่ายๆนะครับก็คงจะเป็นงอกกนี่แหละเดี๋ยวจะไปซุ่มเล่นอยู่ เซิร์ฟ วันนี้วันเสาร์นะครับเซิร์ฟเปิดวันนี้เลยนี่หว่า ใช่ เซิร์ฟเปิดวันนี้นะครับ เปิดวันนี้ตอน8 โมงนะ เพราะว่าเซิร์ฟใหม่มันจะเปิดทุกๆวันเสาร์เวลา8 โมงเช้า เวลาทำการเวลาทำงานของ หลายๆบริษัทนะครับก็คือ8 โมงเช้าวันเสาร์ วันเสาร์นะก็วัยทำงานก็ทำอยู่นะแต่วันอาทิตย์เนี่ยคือวันหยุดนะครับนอกจากจะเป็นOT หรือไม่ก็ทำงานแบบ ทำงานในวันหยุดอะแต่ก็ได้ค่าแรงที่เพิ่มมากขึ้นอาจจะเป็น 1.5 แรงหรือ2แรง 1.5 เท่า2เท่าก็ว่านไปนะครับ แต่ส่วนมากก็น่าจะได้ประมาณ2เท่านะ เพราะว่ามาทำงานในวันหยุดนะครับ เสียสละวันหยุดนะฮะ เที่ยงคืน9 นาที ท่านผู้ชมอย่างงนะทำไมแบตเตอรี่แบตโทรศัพท์ผมเยอะมากแต่ผมก็ยังชาร์จอยู่ นะครับมันต้องมีคนถามแน่ๆผมชาร์จไว้เพื่อความสบายใจนะฮะชาร์จไว้เพื่อความสบายใจแต่ถอดออกก็ดีเดี๋ยวผมถอดออกก่อนเพราะว่าถ้าเกิดชาร์จไปเดี๋ยวมันจะเครื่องมันจะร้อนนะครับแล้วมันจะไอ้เนี่ย พอเครื่องมันร้อนแล้วมันชอบกระตุกนะครับ อ่ะตามนั้นแหละนะครับเดี๋ยวผมจะ ย้ายไปเล่นเซิร์ฟใหม่นะครับแต่เซิร์ฟนี้ก็ยังเล่นอยู่นะ เซิร์ฟนี้ก็ยังเล่นอยู่เซิร์ฟ170นะครับก็นั่นแหละ3วันเข้าครั้งหนึ่งเข้ามารับของเข้ามาอัปเดตกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะครับ แต่เซิร์ฟใหม่ก็จะซุ่มเล่นหน่อย วัน2วันเล่นครั้งหนึ่งเว้นเว้นกันไปนะครับเว้นเว้นวันเล่น วันนี้เล่นเซิร์ฟใหม่วันพรุ่งนี้วันมะรืนก็เล่นเซิร์ฟเก่า อะไรประมาณนี้แต่ผมจะไม่เล่นเกิน3เซิร์ฟนะผมจะเล่นแค่2เซิร์ฟก็พอ ก็คือเซิร์ฟหลักนะครับเซิร์ฟหลักก็คือเซิร์ฟนี้แหละ นะครับเอาไว้อัปเดตหลายๆอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะว่าเลเวลมันสูง นะครับเอาง่ายๆคือเป็น ID เซิร์ฟเนี้ย ID เซิร์ฟหลักเนี่ยเป็นตัวเปิดทางเลยเพราะว่าตัว ID เนี้ยมาก่อนนะครับ แต่ ID เซิร์ฟใหม่ที่ผมจะเล่นเนี่ย ผมจะเลือกเล่นเป็น เล่นเป็นงอกกแล้วกัน เล่นเป็นงอกก line up ก็เป็นซุนเซ็กนะครับตั้งต้นไว้เลยซุนเซ็ก นะครับถ้าเกิดได้กำเหลงก็ยิ่งดี นะครับแต่ส่วนมาก มันให้สุ่ม100 ครั้งนะมันไม่แจกกล่องขุนพลละแต่มันให้สุ่ม100 ครั้งแทนได้ตัวไหนก็เล่นตัวนั้นนะครับ ผมเคยเล่นเซิร์ฟ224หรือ225นี่แหละผมได้ ซุนกวนกับลกซุนมาก็ถือว่าดีอยู่นะครับเป็นส้ม ส้มธรรมดาแต่ก็โหดนะ ค่าสถานะเยอะๆมันก็โหดอยู่ดีนะครับ นั่นแหละผมก็จะเล่น line up ประมาณนั้นก็คือจะเล่นเป็นซุนเซ็กแบก late game ก็เปลี่ยนเป็นจิวยี่อะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมจะเล่นไม่ได้จริงจังมากนะแต่ว่าก็จะเล่นอยู่ ก็จะเล่นปกตินะครับเดี๋ยวจะโอเค นะครับเราดูกันกี่คู่ละ ตัวกับอุ๋งอุ๋งเหรอ ตัวกับอุ๋งอุ๋งโอ้โห โอเคต่อไปคู่สุดท้ายนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไป ผมดูกันว่ากี่นาทีละ กดผิดกดใหม่ละ23 นาทีโอเคให้มันได้สักครึ่งชั่วโมงก็พอแล้วกันนะครับ ถ้าคลิปยาวเกินไปเดี๋ยวมันจะ น่าเบื่อ <coughs> จะจากที่ผมสังเกตนะ คลิปที่มีจำนวนนาทีประมาณ 20-30 นาที ยอดวิวมักจะสูงนะครับ หรือเปล่าหรือผมรู้สึกไปเองหรือท่านผู้ชมชอบฟังผมบ่น ก็ไม่รู้นะ หรือท่านผู้ชมคิดว่าคลิปเนี้ย10-15 นาทีเนี่ย ผมต้องรีบแน่ๆแล้วพอผมรีบผมก็จะพูดแบบ รีบๆพูดแบบ ไม่เข้าหูพูดไม่แบบคือพูดยังไงมันไม่เหมือนคลิปที่พูดเรื่อยๆอ่ะนะ นี่เห็นไหมคลิปนี้ครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็พูดแบบชิลๆสบายๆ แต่คลิปไหนที่แบบ10-15 นาทีเนี่ยผมชอบเร่งอย่างเช่นแบบดูไม่จบก็ข้าม นะครับบางครั้งก็ลิ้นพันกันพูดเร็วเกิน แสดงว่าท่านผู้ชมน่าจะชอบคลิปที่มันยาวๆนะเดี๋ยวจะลองปรับเปลี่ยนดูนะครับเพราะว่า ผมก็มีเวลาว่างเยอะนะ แต่หลังจากไปฝึกงานเนี่ยก็ต้องดูก่อนนะครับว่า จะได้ 1ห้องเนี่ยจะได้อยู่กี่คน หรืออยู่คนเดียว หรืออยู่2คน3คนนะครับ ถ้าเกิดอยู่คนเดียวเนี่ยผมก็จะพากย์เสียง แต่ถ้าเกิดอยู่2คน3คนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้พากย์นะครับ ก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับ ก็ต้องดูหน้างานนะว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตผ่านแถบชุมชนของ YouTube ละกัน มีอะไรเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ บางครั้งอาจจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นนะครับ YouTube Short เอามาลง ในช่องนะครับ มันจะได้แบบหลากหลายนะฮะ จะได้ถ่ายคลิปสั้นๆในโรงงานนะครับ ว่างานเขาทำกันยังไง ผมทำอะไรยังไง คือคล้ายๆแนว vlog นะครับ คล้ายๆ vlog เลย คล้ายๆ vlog คล้ายๆชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู <laughs> ท่านผู้ชมต้องชอบแน่ๆนะโอเคนะท่านผู้ชมจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ3คู่ นะก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะครับฝันดีทุกคนนะ สวัสดีครับ25 นาทีไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะโอ้ตั้งเป้าไว้ครึ่งชั่วโมงนะเนี่ย <laughs> ช่างเถอะ25 นาทีก็ถือว่านานแล้วนะ โอเคเจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบาย